นักขายสายเสกทุกคน ขายด้วยความเชื่อ นี่คือเบสิกแต่ขั้นกว่ากับขั้นสุดฟังต่อค่ะ ดูนะ ขายอะไรก่อน เอาอย่างนี้ ขายอะไรก่อน ขายอะไรอยู่ เป็นนักขายอยู่ใช่ไหม ต่อให้วันนี้เราไม่ได้เป็นตัวแทนขายออนไลน์สักแบรนด์ ต่อให้วันนี้เราไม่ได้ขายของออนไลน์ แต่เราก็กำลังขายอะไรบางอย่างอยู่แน่นอน เอาวิชานี้ไปขายสิ่งที่ทุกคนขายอยู่ ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่เราขายอยู่ ธุรกิจที่เราทำอยู่ ไม่ใช่ทุกคนที่จะขายดี ถูกไหมคะ แต่เราเป็นคนขายดีอะแต่เราเป็นคนขายดี โค้ชหว้าขายดีมาก หยิบจับอะไรขายดีทุกอย่าง เปิดคอร์สลูกศิษย์ก็เต็ม ขายออนไลน์ลูกค้าก็เต็ม ขายอะไรก็มีคนเกื้อกูลสนับสนุนเมตตามหานิยม ทำไมอ่ะ คิดว่าทำไมอ่ะ เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะโค้ชอะขายด้วยความเชื่อ ฝังความเชื่อที่เป็นความเชื่อลึกในลึกอย่างลงไปอย่างรากลงไปทุกวันทุกวันว่า ฉันคือคนขายดี นี่ขั้นสองนะ ขั้นหนึ่งคือเชื่อ สองคือเชื่อว่าฉันเป็นคนขายดี ยังมีขั้นสามอีกนะ ฉันไม่ได้แบบสุ่มสี่สุ่มแปดมาแล้วแบบขายขายไป ขายด้วยความสิ้นหวัง ขายด้วยความแบบขาดแคลน ขายด้วยความแบบตาละห้อยเมื่อไหร่จะมีคนซื้อ ขายด้วยเป็นคนขี้ขอตื้อง้อขอขาย ขายด้วยแบบอยากขายอ่ะ หนูอยากขายอ่ะ นี่ไม่ใช่สายเสกลูก สายเสกเขาขายด้วยความเชื่อ แล้วขั้นสองคือเชื่อว่าเขาคือคนขายดี ความเชื่อเนี้ยเขาเลยขายอะไรก็ขายดี จะเชื่ออะไรอีกก็ได้ แต่เอาหนึ่งในนั้นคือเชื่อว่าฉันคือคนขายดี สายเสกขั้นสุดเลยนะ คนที่เรียกตัวเองว่าเป็นนักขายสายเสกเนี่ย จึงเป็นคนที่เขาอะเชื่อในระดับอนูเซลล์ เชื่อในระดับอะตอม เชื่อในระดับแบบอนุภาคเลยอะแบบนิวตรอนโปรตอนอิเล็กตรอนวิ่งวนอยู่ข้างในวิ่งชนกันก็วิ่งแต่ความเชื่อ คือเชื่อในระดับอนูเซลล์เลย ไม่มีสักวินาทีที่เขาไม่เชื่อตัวเอง วันนี้หลายคนบอกหนูเป็นนักขาย หนูอยากเป็นนักขายสายเสก หนูอยากขายดีแบบเสกยอดได้เหมือนแม่ว่าทุกวันเอาเงินเข้าหลักหมื่นหลักแสน ยังไม่เชื่อตัวเองเลย ยังไม่เชื่อตัวเองเลย แล้วพอเราเลือกเชื่อนะ วิธีการมาเอง ดังนั้นย้อนกลับไปนะในวันที่เราตัดสินใจทำธุรกิจอะไรก็ตามที่เราทำอยู่ตอนนี้นะลูก เราเริ่มต้นมันที่ความเชื่อเสมอ แต่มีเพียงคนกลุ่มเดียวที่ประสบความสำเร็จคือคนกลุ่มที่เชื่อจนถึงวันนั้น วันที่สิ่งที่เราเชื่อปรากฏออกมา นักขายสายเสกต้องเริ่มต้นที่เชื่อว่าฉันคือคนขายดี ไม่มีเหตุ ไม่มีผล ไม่มีเงื่อนไข เชื่อเท่ากับเชื่อ ขายดีเท่ากับขายดี แล้วนี่คือขั้นสุด พิมพ์มาสิคะ ขายดี เท่ากับขายดี ไม่มีอะไรหลังคำว่าขายดีเลย